เมื่อคุณก้าวเข้าสู่โลกของผู้ใหญ่ อย่าเฝ้าฝันว่าจะมีใครมาคอยปกป้อง หรือบังลมฝนให้คุณอีกต่อไป เพราะการหลบภัยในวัยเด็กได้จบลงไปแล้ว ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีทางถอย แล้วก็ไม่มีใครที่จะมารับผิดแทนในความผิดพลาดของคุณ พายุทุกลูก คุณต้องก้าวข้ามมันด้วยตัวเอง ทุกครั้งที่ล้มลง คุณก็ต้องเป็นคนลุกขึ้นมาเอง อย่ามัวรอให้ใครยื่นมือมา เพราะอุณหภูมิของโลกนี้ ทั้งร้อนและหนาว คุณต้องเป็นคนสัมผัสมันด้วยตัวเอง ยิ่งทางเดินยากเท่าไหร่ ก็ยิ่งหล่อหลอมความแกร่งให้ตัวคุณมากเท่านั้น การเติบโตอย่างแท้จริง ไม่ใช่การอยู่ภายใต้การปกป้อง แต่คือการเรียนรู้ที่จะยืนหยัด แม้ต้องเผชิญกับความลำบากด้วยลำพัง อย่าพึ่งพาร่มของใคร เพราะไม่มีใครจะกางให้คุณตลอดชีวิตได้ จงจำไว้ว่า ร่มของตัวเอง คือหลักประกันความมั่นคงที่แท้จริง ฝนจะตก ลมจะแรงแค่ไหน ตราบใดที่คุณพึ่งตัวเองได้ คุณก็จะยืนได้อย่างมั่นคงเสมอ เรามีชีวิตแบบไหน อย่าลืมนะว่า เรามีส่วนเลือกและสร้างมาเอง บางครั้งเรามองชีวิตตัวเองแล้วก็ถอนใจ เหนื่อยไปหมด จนไม่แน่ใจว่าเราเลือกมาแบบนี้ หรือแค่ปล่อยให้มันไหลมาเรื่อยๆ หลายเรื่องเราอาจไม่ได้อยากให้เกิด แต่ก็ยอมอยู่กับมันเพราะชินมากกว่าใช่ เราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร จนกลายเป็นอะไรก็ได้ สุดท้ายเลยไม่แน่ใจว่านี่คือชีวิต หรือแค่อยู่รอดไปวันๆ อย่าลืมนะ เราอาจไม่ได้เลือกได้ทุกอย่าง แต่เรามีส่วนในหลายอย่างที่เป็นอยู่ ไม่ใช่โชคชะตาทั้งหมด บางที แค่เรายังไม่กล้าพอจะขยับ ชีวิตไม่เคยขอให้เราสมบูรณ์ แต่มันอยากให้เราซื่อตรงกับใจตัวเอง คำถามง่ายๆ ที่เปลี่ยนชีวิตคนได้ อาจไม่ใช่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่อาจเป็น เราอยากให้มันเป็นแบบนี้จริง ๆ หรือเปล่า ทุกเช้าคือโอกาสที่จะเปลี่ยนบางอย่าง ไม่ต้องทั้งหมด แค่พอให้รู้สึกว่า เรายังมีสิทธิ์เลือก ชีวิตแบบไหนที่เราอยู่กับมัน อย่าลืมนะคะ เรามีส่วนสร้างมันขึ้นมาเอง